สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ อากาศสดชื่นมากเลยจ้ะ แล้วก็สิพาพี่พาน้องไปย่างเนาะจ้ะ หม่องหนึ่งบ่ไกลมากจ้ะ เขาเอิ้นตะเกียร่าเด้อจ้ะ แต่ว่ามันเป็นสถานที่แบบว่าสำหรับคนแล่นเล่น ย่างเล่น พาหมาไปย่างจั่งซี้จ้ะ ออกกำลังกาย แล้วก็บ่ไกลจากนี่มากจ้ะ นิดเดียวจ้ะ ไปแป๊บเดียวก็ฮอด บ่ฮอด บ่พอ 5 นาทีก็ฮอด เพราะว่าเขาเปิด ตอนแรกอะเขาปิด บ่ให้ออกจากบ้าน ออกกำลังกายออกจากบ้านบ่เกิน 2 กิโลเด้อจ้ะ แต่ตอนเนี้ยเขาเปิดให้ประมาณ 5 กิโลแล้วเด้อจ้ะ ก็เลยสามารถไปได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปย่างหม่องนั้นจ้ะ มื้อนี้แฟนมันชวนไป อากาศดีดีจ้ะ สดชื่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อจ้า นี่เด้อจ้า มาฮอดแล้ว ทางย่างก็สิเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ ย่างไปเลย สองข้างทางก็สิเป็นแม่น้ำแล้วจ้ะ จั่งซี้ แม่น้ำ นี่ก็แม่น้ำคือกัน ทางย่างตรงไปจั่งซี้เลยจ้ะ อากาศดีดีจ้ะ แดดออกดีมากเลยจ้ะ ลืมเบิ่งว่ากี่องศาแล้วจ้ะ ลืมเปิดโทรศัพท์เบิ่ง แต่ว่าสามารถใส่เสื้อแขนสั้นได้เด้อจ้ะนี่ เป็นคนขี้หนาวแต่ยังใส่เสื้อแบบว่าบางๆ ได้เด้อจ้ะ ถือว่าอากาศดีมากจ้ะ แล้วก็บ่ฮ้อนจ้ะ แดดออก อยู่พี้บ่เคยว่าฮ้อนพอเทื่อ มีแต่หนาว หนาวอย่างเดียว หน้าฮ้อนก็ยังว่าหนาวเด้อจ้ะ แต่มื้อนี้อากาศดีมาก สดชื่นมากเลยจ้า ลมก็มีเบาๆ ลมบ่หนัก บางเทื่อ โอ้โห ลมปานพายุมา เบิ่งงามงามเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวถ่ายตาตาก่อน งามมากเลยจ้า เป็นแม่น้ำ ฝั่งนี้ก็อีกฟากหนึ่ง งามเนาะจ้ะ ลูกสาวฮ้องเอิ้น <laughs> งามมากเลยจ้ะ ทางก็น่าย่างจ้ะ คนหลายๆคนเขาก็พาหมามาจูงมาเล่นอยู่นี่แล่นออกกำลังกายแน่อย่างแน่นอนจ้ะ บ่ห่างบ่ไกลจากบ้านน้ำจ้ะห่างจากบ้านบ่โดนจ้ะคราวเดียวก็ฮอดเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อจ้า งามนะจ้ะลมพัดเบาๆ สดชื่นจ้ะ สดชื่นมากเลย <laughs> ย่างเล่น เบิ่งงามงามอากาศสดชื่นจ้ะเบิ่งสดชื่นสดชื่นเบิ่งเขาด้านหลัง บรรยากาศด้านหลังเด้อจ้ะนี่เป็นทางย่างเสียเบิ่งเขาท่าเนาะจ้ะร่มรื่นมากเลยจ้ะบ่ได้มาย่างนี่โดนล่ะ อยู่ไกลๆบ้านเนาะเลยบ่ค่อยตั้งแต่มาครั้งสุดท้ายนะสิตั้งแต่ท้องคนที่สองจ้ะก็โดนเติบอยู่เด้อจ้ะบ่ได้มาย่างเล่นย่างหัวให้ก็พาหมามาจูงย่างมึงบรรยากาศสดชื่นมากเลยแฟนถอนหายใจเฮ้ยบรรยากาศดีเลยจ้ะสูดอากาศหายใจ เบิ่งลูกสาว ลูกชายขึ้นบาแฟน เจมี่ เจมี่ลูกชายอุ้ยแดดแดดส่องตา เห็นว่าเนาะเอฟา say hello ยัง
Hello.
Yeah, say hello ก่อน Say hello everyone.
Hello. Hello everyone.
<laughs> เบิ่ง งามงามจ้ะ อากาศสดชื่นจ้ะ สดชื่นมากจ้ะ เบิ่งทางเด้อจ้ะ ทางด้านหลัง ย่าง มันก็มีโต๊ะนั่งนำจ้ะ โต๊ะนั่งริมเบิ่งวิวเด้อจ้ะ เบิ่งวิว งามเนาะจ้ะ ได้ยินเสียงนกเสียงหยังพร้อม ธรรมชาติมากจ้ะ ถ้าเป็นบ้านทางนี้เด้อจ้ะ พ่อกับแม่มักก็ พ่อเป็นคนมาหาของป่าเนาะจ้ะ นกบ่เหลือบ่ย่างหรอกจ้ะนี่ เป็นคนมักกินสัตว์ป่าเนาะจ้ะ ครอบครัวทางนี้ อาหารป่ามัก ทางสวยๆ บรรยากาศน่าย่างมากเลยจ้ะ ย่างยาวๆเด้อจ้ะ ย่างเล่น ไม่ฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า มื้อ <laughs> นี้แฟนชวนบาร์บีคิวอยู่ เดี๋ยวสิพาไปบาร์บีคิว บ่ฮู้สิบาร์บีคิวหยัง ไปเบิ่งก่อน
Butterfly.
Yeah, butterfly.
Butterfly.
เอวา say hello ยังคะ ลูก Say hello.
Come on, Mommy.
<laughs> บอกใคร บอกว่า มามีเร็วๆหน่อย Come on มามีว่าซั่นเนาะ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศสวยสวย เดี๋ยวถ่ายอีกมุมหนึ่งอ่ะ มองด้วยจ้ะแม่น้ำ No, I only little bit here. บรรยากาศสดชื่นจ้ะ โอ้ย บ้านนี่เป็นตาน่ามานั่งตกปลาเนาะจ้ะ คิดถึงสมัยแต่กี้แล้วจ้ะ มักตกปลา อากาศสดชื่น สดชื่นแฮง เบิ่งเขา
It's nice. You like it? Yeah.
สดชื่นมากเลยจ้ะ เบิ่งลูกชายลูกสาว สามี งามเนาะจ้ะ I think long ago I see duck as well.
Huh?
The duck.
Ducks?
Yeah.
Yeah, there's ducks here, yeah.
But they won't eat though.
Hmm?
They won't eat though. Nobody eat, yeah?
No.
น้องวิว มองแถบเนี่ยจ้ะ บางเทื่อมันมีเป็ดเด้อจ้ะ เป็ดธรรมชาติเด้อจ้ะ บางเทื่อมันหลบอยู่ตามกกไม้เด้อจ้ะ แต่ว่าคนเขาบ่กินกันเด้อจ้ะ เป็ดเด้อจ้ะ บ่แม่นหงส์เด้อจ้ะ วิวงามๆจ้ะเบิ่ง วิวงามงาม โอ้ย ลมพัดเบาๆ สดชื่น เบิ่งลูกสาวยืน ส่อง เอวาโรส
What?
Say bye bye.
Bye bye.
<laughs> ลูกสาว อากาศสดชื่นแฮงจ้ะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งจ้ะ ฝั่งหนึ่ง เบิ่งมีผีเสื้อนำจ้ะ
Butterfly, Eva, Can you see it?
เห็นผีเสื้อ
Hey!
ผีเสื้อพร้อม
Butterfly.
หนทางย่างก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ ยาวๆไปเลยจ้ะนี่ แล้วเขาก็สิมาย่างเล่นจ้ะกันจังซี้จ้ะ บรรยากาศสดชื่นมากจ้า
You can do it. You can do it.
I cannot. Daddy.
I'll help you, okay? One, two, wait up. One, two, three. Oh.
One more.
One more.
วิวอีกมุมหนึ่งจ้ะเบิ่ง งามงามจ้ะวิว สวยงามเนาะจ้า เป็นตามานั่งปิกนิกเด้อจ้ะนี่ อยากมานั่งปิกนิกเลยเบิ่ง ริมแม่น้ำเนาะแมน It's good to come to a picnic เนี่ยอะไร เบิ่งวิวงามงามจ้ะ สวยเนาะจ้า สดชื่นจ้ะ เบิ่งการคลื่นของน้ำแล้วจ้ะ แบบว่าลมพัดเบาๆ บ่แฮงจ้ะ เบาๆ สดชื่นมากเลยจ้ะ เบิ่งลูกสาว เอวาโรส ลูกชาย ฮัลโหลเจมี่ ฮัลโหล ฮัลโหล เจมี่ bye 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 ยัง bye bye เฮ้ย mommy here bye bye <laughs> จ้าจ้าจ้าเจ mommy daddy dada dada ลูกสาวลูกชาย แต่ตอนน่ะลูกสาวอายุพอๆกันกับลูกชายเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันด้วยจ้าถ้าเวลาตอนนอนหน่อยๆมาเปรียบเบิ่งล่ะ <laughs> เจมี่ <laughs> bye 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 ขอจบคลิปตรงนี้เด้อจ้ากับวิวสวยๆ ตรงแม่น้ำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า